นี่ไงหินบังอยู่ปะ
โอ้โห ตีสี่สามไอตีสี่สี่นาทีครับ เช็คเอาท์ออกจากที่พักที่ กรุงชิง เราจะ กลับแต่เราจะไปทางเส้นทาง ระนองเข้าพังงา เราเหมือนนก ที่โบกบิน ด้วยความหวัง มีพลังแม้หนทางจะยาวไกล บนแผ่นฟ้านั้นกว้างไกลไร้สิ้นสุด จงอย่าหยุดการเดินทางแสวงหา ทุก สุขนั้นอยู่ที่ใจ จง ออกไป ไขว่คว้ามา ใน แม่น้ำบนภูเขา มี เรื่องราวให้ตามหา ภาคีวิหค เราคือคน ออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี ภาคีวิหค เราคือคน ออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี โอ้นะเอฟเอฟ
เอาหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปถ่ายกระเต็นใหญ่กันแล้วก็กระเต็นแดงนะครับ เราตัวก่อนเต็มที่นะฮะ
กระเต็น
พบตรงว่าแห้วเหรอ
<laughs> หกตัวหกตัว
เออครบครบนี่ตามหลังมาอีกสองคัน
อีกตัวพันอยู่ข้างหลังครับผม
คุณเบนเซ่พันธิตาคันที่สามก็กลุ่มมา พยัคฆ์ภาคี <laughs> เดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะเจอเป้าหมายกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลนะครับแล้วก็แต้วแล้วฝากสงขลาแล้วก็กระเต็นแดงนะครับ สามเป้าหมายหลัก หลังจากนั้นเราก็จะ กลับกรุงเทพนะครับ
ดีครับ ครับผมสวินครับ
เรามีเวลาอยู่ที่นี่ไม่เกินเที่ยงวันนะครับ เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกัน สำหรับ ที่ตรงนี้คือที่ทำการ อุทยานอ่าวพังงานะครับ เราแวะมาที่นี่เพื่อที่จะมาถ่ายรูปนก กระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาล กระเต็นแดง แล้วก็แต้วแล้วปากโกงกางนะครับ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้เจอทั้งสามชนิดนะครับ แต่ถ้าเจอชนิดใดชนิดหนึ่งภายในสามชนิดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับ ส่องเลย
เมื่อกี้เหมือนตัวอะไรขยับบนต้นไม้อะ
บริเวณพื้นที่จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับ เราจะเดินตามทางเดินที่ทางอุทยานทำไว้นะครับ เพื่อที่จะตามหานกเป้าหมายของเรา
ดูแม่งต้นไม้กับ กับกระเต็นนะแม่งกลืนหนึ่งสีน้ำตาล
ใช่ไหม สีมันจะกลืนกับ ต้นไม้
เปิดเปิด
โอ้ยปิดเพื่อน และ
มันเงียบมากนี่ไม่มีนกเลย
มันดูเหมือนว่าไม่มีนก
อันนี้ก็
ตรงนี้ตรงนี้ดีตากบางนิดเดียว
กระเต็น
ทั้งตัว
กระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาลนะครับ จุดนี้
ไม่ใช่เห็นตรงนั้นนะ
โชคดีมาก
มาที่
ไหนกบ
เอาอยู่พี่ นี่แหละ
ที่เดิมเหรอ
เอ่อกิ่งไม้บังอยู่พี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ไหนเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้า
อะไรก็ได้นะสักอย่างอะ เจ้าแล้วก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้สักอย่าง
ครับทริป กรุงชิงนะครับ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราแวะที่อ่าวพังงานะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายกระเต็นใหญ่ปีกสีน้ำตาล ซึ่งก็ ถ่ายสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วยังมีหัวขวาน แล้วก็มีบ้างลอกเล็ก อ่ะ คุณเบนเซ่สรุป
สรุปเหรอครับก็
สามวัน
สามวันสองคืนก็เป็นทริปที่สนุกมากเลยฮะ
อ่าฮะ อืม
ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยบวก
<laughs> บวกไปเท่าไหร่อ่ะทีมนี้
<laughs> บวกไปสี่ตัวแล้ว
โอ้โห
บวกอยู่นะ
สี่ตัว
คุณมาบ่อยแล้วไง
นี้ ก็ดีใจกับพวกพี่ๆด้วยแล้วกัน
อ่าคุณ หิ่งห้อยไหม
ครับทริปนี้
ครับ เป็นทริปที่สนุกนะครับ ก็ได้เจอเพื่อนๆหลายคนเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ
อือหือ
ได้ได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ได้เกิด เอ่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนร่วมกันนะครับ
โอ้โหรู้อย่างยืน สีสับอื้อหือ
ดูแบบดูแบบนี้ใช่ไหม
อาเจมส์เป็นไง
ครับ
สมาชิกใหม่เรา
ยอดครับ สามวันสองคืนบวกเพียบครับผมเป็นคนชอบบวกฮะ
ใช่ครับ เออเฮ้ย
โอ้โหรอบนี้นะฮะ
รอบนี้ถือว่ากำไรเนาะ
กำไรครับบวกจนเมื่อยมือเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพเนี่ยรอแต้วแล้วป่ากงกลางอีกชนิดหนึ่งถ้าโชคดีก็อาจจะได้
ใช่ครับ แต่แล้วปากตรงกลางครับ
ก็ยิงยาวได้เลย
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะ อีก
กำไรแล้วครับ
กำไรเยอะนะทริปเนี้ย
อีกกลุ่มหนึ่งครับ
ได้เจอเพื่อนได้เจออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องนายปักษาพาดูนกกับภาคีวิหคนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดนึงจะ
แล้วไม่บอกถึงช่องใหม่เราอ่ะ พยัคฆ์พยัคฆ์วิหคอ่ะ
พยัคฆ์ภาคี อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มเงาของเราฮะกลุ่มเงา กลุ่มเงา อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเรานะครับ ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้นะครับเอาบรรยากาศป่าชายเลนแถวแถวอ่าวพังงาเนี่ย ส่งท้ายนะครับ เราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ